มีฉันแต่ว่าฉันมีใคร
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องzing's vlog จากกัมพูชานะคะ แล้วก็วันนี้เรามาเปิดคลิปในรถก็คือเพราะว่าเราได้ไปเที่ยวแล้ววันนี้เราต้องไปเที่ยวแล้วดีใจมากดีใจ
Oh my god!
แล้วก็ทุกคนรู้ไหมว่าเราไปเที่ยวที่ไหน คือเราไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดพระสีหนุนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยสิงห์เป็นคนที่ชอบไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากๆ อย่างเช่นทะเลอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาที่เราไปเนี่ยมันสดชื่น มันสามารถคลายเครียดได้อะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าคิดไปเนี่ยสิงห์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดพระสีหนุมาประมาณ4-5 ปีแล้วอะทุกคนมันนานเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็อยากจะถามทุกคนโดยเหมือนกันเวลาที่ไปเที่ยวเนี่ยชอบไปเที่ยวที่ไหนชอบไปเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือ ชอบไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว ประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็ <laughs> อยากจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของห้องของเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคไปดูด้วยกันนะคะ
อันนี้คือทาง ข้างนอกห้องนะคะ แล้วอันนี้ก็ เป็นห้องของเรา C32 แล้วเข้ามาก็ประตู แล้วก็มี ตู้เสื้อผ้า <laughs> แล้ว ทีวี ก็มี2เตียง ให้ดูห้องน้ำก่อน ให้ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ เปิดไฟหน่อย
อ่า
เปิดลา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 
ไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ
ทริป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  ในข้างนอก อันนี้ก็เป็นอ่างตักภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ อ่างตัก สระน้ำสระว่ายน้ำใช่สระว่ายน้ำ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว ข้างหลังก็จะเป็นทะเล เห็นไหมครับ เขากำลังว่ายน้ำกำลังเล่นน้ำอยู่ ไปค่ะทุกคนพาทุกคนไปดู พาทุกคนไปดู วิวข้างนอกห้อง เต้นหน่อย เต้น เต้น
ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลแล้วนะคะ แล้วก็วิวสวยมาก บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีคนเยอะแยะที่เขาลงไปเล่นน้ำนะคะ ทางนู้นก็มี ทางนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซิงก็อยากลงไปเล่นน้ำเหมือนกัน แต่ว่ามันเสียดายมากเพราะว่า วันนี้ก็คือไม่ค่อยสบายไงก็เลยไม่ลงไปนะคะฮัลโหล
มาเที่ยวทะเลแต่ว่า
ทำไมไม่ลงน้ำอ่ะทำไม
ไม่รู้ อยากบอกเหตุผลแต่ว่าไม่รู้ว่าพูดยังไงอ่ะ
ก็ไม่สบายไงจบจบ
เนี่ยอันนี้เก๊หน้ากากอนามัยใช่ไหม
ใช่หน้ากากอนามัย
แล้วแปะ เพื่ออะไรใส่อ๋อ
ใส่
อยากบอกว่ามาเที่ยวทะเลแต่ยังใส่หน้ากากอนามัยอยู่
เราก็ต้องป้องกันตัวไงคือว่าเราไม่ได้
ครับ
ลงไปเล่นน้ำก็จริงนะคะ แต่ว่าเราได้อาหารทะเลกินเนาะ อืม อร่อยมาก
កំពូលអ្នកលេងទឹកសមុទ្រគឺលេងតែលើឆ្នេរទេអត់ចុះទៅខាងក្រោមទេអេលេចលីអូអើយ
ให้ทุกคนวันนี้ก็คือวันที่สองนะคะเช้าวันที่สองแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไป กินข้าวเช้านะคะ ไปดูด้วยกันไปดูว่า อาหารเช้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ เมื่อกี้ขึ้นมา กินอาหารเช้าแต่ว่าเรามาช้าเกินไปอ่ะก็ กินหมดเขากินหมดก็คือไม่มีอะไรกิน เดี๋ยวก็จะไปหาอะไรกินอื่นเนาะ
ทุกคน กำลังทำอะไรอยู่รู้ไหมอ่ะ คือ
ทำอาหารครับ
<laughs> ตื่นสาย ไปทานอาหาร บุฟเฟ่ที่โรงแรมเขาฟรีให้แต่ตื่นสายไปถึงปุ๊บไม่มีอะไรกินหมดก็กลับมากินบะหมี่ที่ห้อง
อร่อยไหม
อร่อยมาก แต่อยากบอกทุกคนว่า วันหลัง6 โมงต้องตื่นนอน
<laughs> ไม่งั้นไม่มีอะไรกินแน่
ฉันได้ว่าฉันมีใคร เมื่อฉันเหงามีสิทธิ์ไหม ได้พบเธอ เธอยังมีฉันได้ไม่รู้ดังเสียงไว้ก่อนเธอเหรอ
<laughs>
อะไรล่ะ ลืม
เพียนใช่ใหญ่ท้ายไปมาดอ่ะ
ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ผมชื่อ
ผมชื่อ
กิมชัย
กิมชัย
ผมมาจาก
ผมมาจาก
ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชา
ปีนี้
ปีนี้
อายุ
อายุ
13 ขวบหรือปีอ่ะ
13 ปี
13 ปี เรียน ไม่
ทั้งสมาธิอะ
ให้เธอด่าไฟตัก มาแช่
เธอได้
ใช่เหรอ
ตอนนี้คือตอนเที่ยงนะคะคือว่าเราเดินกลับมาทะเลอีกแล้วคือบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเรามาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 3แล้วอ่ะคือเด็กๆเขาได้เล่นน้ำแป๊บเดียวก็ต้องกลับไป โรงแรมไปพักแล้วอ่ะดังนั้นเขาก็ตอนนี้แบบเขาอยากจะมาเล่นอีกก็เลยมาอีกครั้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินอาหารเที่ยงกันนะคะ ตากลับเช่า เออเออเออ เออ เออ
វាយអាហាប់វាយអាហាប់វាយអាហាប់ឲ្យកម្រើកលេងរួចមកនិយាយទៅដាក់ទៅជាប់ទៅហ្នឹងហ៎
เออ
ដៃ
เออยมเออยมได้เออเออ
ខ្ញុំណា 1 2 3
เออ เราก็ได้เดินกลับมาที่ห้องของเราแล้ว แล้วก็อยากจะมาปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปละ